ฝากกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
ถามว่า คือบางคนน่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตพูดก่อนนะบางคนอาจจะบอกว่าผมร้องไห้ทำไมแล้วก็ อะไรยังไงแบบเนี้ย คือเดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องก่อนนะฮะ คือเมื่อเช้าที่ที่ลงคลิปไปมีความสุขมากๆขอบพระคุณครับก็ก็ดีใจอยู่ ดีใจอยู่ที่แบบว่า เอฟ ซี แบบเข้ามาแบบ ให้กำลังใจ และเข้าใจในตัวเรา แต่มันก็ยังดีดีที่แบบว่าน้องโตเกียวยังมาอยู่ โตเกียวยังมาอยู่ก็ยังเป็นตัวแทนของน้องนาริตาอยู่ คือ คือบอกตรงๆว่า ทำงานใหญ่เนี่ยก็ยังมีภาพพรุ่งนี้ พ่อผมก็จะมาครั้งแรกคุณแม่คุณพ่อ ตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยจัดงานวันเกิด ตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยจัดงานวันเกิดพร้อมพ่อพร้อมแม่เลย ก็เลยว่าพรุ่งนี้จะเอาแม่นกมาแม่นกก็ต้องมาอยู่แล้วพ่อรอดก็ต้องมาอยู่แล้ว แล้วผมก็จะมา พร้อมหน้าพร้อมตาน้องๆอีกแล้วลูกผมทั้งสองคนก็จะมาคือบรรยากาศที่เตรียมไว้นะมันมันมัน มันใหญ่มากมันมัน มันสวยหรูมาก วาดไว้สวยหรูมาก ก็เลย กลั้นน้ำตาออกมาด้วยความแบบว่า หลายอย่างที่เขาแบบ รักมากบางมากแล้วก็ คิดไว้และวางแผนไว้สินะแต่เราเข้าใจได้เพราะว่ามันเป็นการเจ็บปวดแบบอุบัติเหตุ ซึ่งตรงนี้เรา เขาเราทำใจแล้วก็อันนั้นมันไม่ได้มีแค่ครั้งเดียวเนาะพูดถึงว่าก็มีหลายๆครั้งอยู่ในการที่แบบว่า จะเกิดงานเกิดการทำอะไรอย่างเงี้ยอืม วันนี้น้องโตเกียวโตเกียวก็อยู่กับคุณพ่อตลอดนั่นแหละแต่ว่า โตเกียวอ่ะตอนนี้อยู่กับย่านกอยู่ให้เขามีความ อยู่กับย่านกแล้วก็ญาติญาติญาติของผมนี่แหละก็ดูแลน้องอยู่แล้วก็ให้น้องผูกพันกับทางนี้แล้วก็เวลามาจะได้รู้จักญาติพี่น้องทางตระกูลว่ารุ่นมากขึ้น ย่าปูป้าปูกับย่าจันไม่ได้มา ย่าจันไม่ได้มาเพราะป้าปูแกบอกว่า ไม่ต้องไม่ต้องให้ป้าไปเพราะว่าคุณย่าน่ะแกชรามากแล้วเวลาเดินทางเผื่อไปติดเชื้อติดอะไรมันจะลำบากเพราะว่าคุณย่าติดเตียงแกจะให้กำลังใจผ่าน เฟซบุ๊ก ออนไลน์เอาแกบอกว่าไม่ต้องกลัวแกน้อยใจหรืออะไรคือแกเข้าใจทุกอย่างแกอยู่ตรงนั้นดีแล้วแกผมน่ะผมน่ะช่วยอะไรอยากให้มาผมมีรถไปรับอย่างมีรถไปรับทุกอย่างทุกอย่างไปรับเลยแต่ว่า ป้าปูกับย่าจันน่ะแกมาไม่ได้เพราะว่าห่วงเรื่องย่าแบบมาเจอ ควันมาเจอฝุ่นอะไรถ้าเกิดกลับไปแล้วติดเชื้ออาจจะสีเงี้ยแก่แล้วมันจะลำบากแกบอกว่าให้อยู่ในมุมของคนชราที่แบบว่าบ้านปลายสาถ้าจะไปค่อยเอาหลานไปนู่นแต่แกจะมาขอนแก่นไม่มาเดินทางไกลก็ไม่ได้คนแก่กระดูกกระเดี่ยวมันอ่อนหมดแล้วอะไรแบบนี้เราต้องแบบทานยาทานอะไรมันมันจะลำบากการนอนต้องนอนบนเตียงบนอะไรขึ้นรถถ้าล้มมาก็อุบัติเหตุก็ลำบากอีก ก็เลยโอเคผมก็เลยโอเคเข้าใจได้อืม แต่สงสารลูกอยู่ สงสารลูกอยู่เพราะว่า คือคนที่ ถ้าถ้าใครเป็นพ่อแม่จะเข้าใจว่าให้เฮ็ดหยัง บ่อยากไม่ได้ไม่ได้ร้องไห้ให้ลูกเห็นเนี่ยนะ ตอนที่ให้นะ ให้ตั้งแต่ให้อยู่ข้างในน่ะมันมันอยู่ในตาเนี่ยให้ตั้งแต่ลูกบ่ให้ออกมาแล้ว ร้องตั้งแต่ลูกไม่ให้ออกมาจากห้องแล้วแต่ว่ามัน มันต้องควบคุมแต่ว่าอย่าร้องไห้ให้ลูกเห็นเพราะว่าลูกก็ดาวลูกก็ยิ่งเศร้าอยู่แล้วเพราะเขาน่ะ นับวันแล้ว สามวันแล้วนะสองมือแล้วเด้ออัน พ่อจะมารับพ่อจะมารับหนูเองสินะแม้กระทั่งวันน้องป่วยน้องจะเข้าโรงพยาบาล น้องยังไม่อยาก ไปโรงพยาบาลเลยเพราะน้องบอกว่าพ่อจะมารับหนูอะไร feel ประมาณเนี้ยคือวันที่น้องไม่สบายอ่ะน้องก็ไม่น้องไม่อยากไปโรงพยาบาลเลยนะเพราะว่า น้องก็ต้องคิดว่าถ้าหนูไปโรงพยาบาลแล้วน้องไม่ได้มาวันเกิดพ่ออะไรแบบเนี้ยคือน้อง เขา มีจิตใต้สำนึกคือพ่อจะมารับไปวันเกิดจะไปเป่าเค้กจะไปวิ่งเล่นจะไปขอนแก่นจะไปออฟฟิศพ่อจะไปที่หาพ่อพื้นที่ของพ่อ ความผูกพันเลือดเลือดเนื้อเชื้อไขมันมันมันมีอยู่แล้ว เพราะน้องก็เลยค่อนข้าง นอยอยู่ในแต่เขานอยอยู่แล้วแต่แต่ด้วยด้วยที่แบบว่าเออโอเคป้าก็ปลอบใจอยู่ที่นั่นมีป้าที่อบอุ่นอยู่เขาก็ยังมี safe zone อีกมุมนึง แต่เขาเสียใจเขาเสียใจอยู่แล้วเราก็ต้องหาวิธีการแก้ไขย้อนหลังให้เขา ซึ่ง ก็อาจจะเป็นทริปแบบดีๆอะไรอย่างเงี้ยพอเขาหายจากที่เขาป่วยก็อาจจะเป็นทริปดีๆซึ่งพ่อก็อาจจะไปกับลูกทั้งสองแล้วก็เอาย่านกไปอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นทริปสำหรับตรงนี้เลยโดยตรง ก็เป็นทริปย้อนหลังได้แต่ดีครั้งเนี้ยมีโตเกียวมาอยู่ยังยังมีตัวแทนอยู่อะไรแบบเนี้ยเพราะงานมันยกเลิกไม่ได้มันจัดขึ้นมันใหญ่แล้วบางคนถามว่าทำไมไม่ยกเลิกงานไปไปอะไรกับลูกก่อนมันยกเลิกไม่ได้เพราะว่าทุกอย่างมันดำเนินการหมดแล้วถ้าใครจัดงานจะรู้จะเข้าใจว่า ทุกคนเขาแขกเขาจองตั๋วเครื่องบิน เพื่อนๆเขาจองตั๋วเครื่องบินอะไรหมดแล้วมูลค่ามันก็สูงไป cancel เขาก็ไม่ได้เพราะจองโรงแรมจองเครื่องบินอะไรมันหมดทุกอย่างแล้ว แขกที่จะมาเขาก็จองที่พักจอง plan อะไรเงี้ยมัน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 เป็น plan หมดแล้วไงมันมัน cancel ไม่ได้